อ่า ก่อนหน้านี้เห็นรายชื่อว่าพี่ไปติดอยู่ในรายชื่อ พี่
ใช่ครับ
ทราบข่าวนี้ไหมครับ
ใช่ครับ ทราบข่าวแล้ว แต่ว่าเห็นตอนแรกบอกเป็นเป็นหมายจับด้วย แล้วทางพนักงานสอบสวนหรือว่าศาลก็บอกไม่อนุมัติเป็นหมายจับให้เป็นแค่หมายเรียก เพราะว่าบุคคลเป็นบุคคลสาธารณะมี มีที่พัก ภูมิลำเนาถาวร ก็คงจะไม่มีพฤติกรรมหลบหนีก็เลยเป็นแค่หมายเรียก แต่ตอนนี้ก็รออยู่นะก็
ทราบตอนไหนครับ
เมื่อตอนสักเที่ยงคืนได้ <laughs> เมื่อคืนนี้ปิดโทรศัพท์นอนอยากพักผ่อน แล้วอารมณ์ไหนไม่รู้ก็เปิดโทรศัพท์พอเปิดมาหลังบ้านบานเลยพอเราเข้าไปเอออ้าวอยู่ในร้อยสิบสองแล้วเป็นคนที่สิบสองพอดีด้วย เติมเลขหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง
รู้สึกยังไงที่ติดอยู่ในรายชื่อลิสต์หนึ่งหนึ่งสอง
เฉยๆนะฮะถ้าถามตัวเองเฉยๆมากเลยเพราะ มันคงเล็กน้อยอะนะคนที่ฆ่าคนตายฆ่าคนตายค้ายาบ้าหรืออะไรหนักกว่านี้ยังออกมาเดินฉุยฉายได้เลยเราแค่ตรงนี้แล้วมันอาจจะผิดพลาดทางด้านเทคนิคเราก็ยังไม่ว่ายังไม่ว่าในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ก็ถือว่าเล็กน้อยไม่เป็นไรครับเล็กๆผ่านมาเยอะกว่านี้แค่นี้สบายมาก ต้องบอกว่าสบายมาก โอเค
ได้ขึ้นไปปราศัยหรือว่าอะไรบ้างไหมครับ
ไม่เปิดตรงไหนยังไม่เป็นเลยด้วยซ้ำว่าไม่เขาเปิดตรงไหน เรื่องเรื่องปราศัยเลยไม่ต้องถามเลยว่าว่าเคยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปปราศัยหรือเปล่าแต่ถ้าขึ้นเวทีขึ้นไปดูแลความปลอดภัยมันเป็นหน้าที่หลักของพี่หนุ่มอยู่แล้ว แต่อย่างที่บอกเรื่องปราศัยไม่รู้ไม่เปิดตรงไหนยังไม่รู้เลย ครับผมฮะ
มีความกังวลอะไรไหมครับ
ไม่สบายสบายต้องพี่หนุ่มสบายมากเลยอย่างที่บอกสิบปีสู้มา หนักกว่านี้เจอมาแล้วแค่นี้เองแค่กระดาษแผ่นเดียว เราไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายครับผมก็เลยเฉยๆ
รู้สึกยังไงกับตัวกฎหมายที่รัฐบาลนำมาใช้ในปัจจุบันนี้บ้าง
ภาพรวมๆแล้วกฎหมายตอนนี้เขาใช้เราเข้าใจว่าเขาใช้ตามกฎหมายที่ที่ที่ตามกฎรัฐธรรมนูญอะไรต่างๆแต่ว่าภาพรวมแล้วส่วนมากจะเป็นเยาวชน ในการที่มาชุมนุมจะเป็นเยาวชนเป็นหลักนั่นคือก็น่าจะคำนึงถึงว่าเออส่วนมากจะเป็นเด็กๆนะกฎหมายบางอย่างมันก็ต้องอ่อนโอนอ่อนผ่อนตามอ่อนลงได้บ้างไม่ใช่จะต้องเคร่งครัดซะทุกอย่าง นะฮะเพราะบางทีการเคร่งครัดถ้ามันจะเคร่งครัดจริงๆมันต้องเคร่งครัดกับทุกกลุ่มทุกฝ่าย ฮะฮะ
อย่างตัวหนึ่งหนึ่งสองที่นำมาใช้กับผู้ชุมนุมเนี่ยคิดว่ามัน รู้สึกยังไงกับที่รัฐนำมาใช้บ้าง
เอ่อก็ เรามี มีมีมีการเรียกร้องเรื่องพวกนี้กันมาตลอดระยะเวลาว่าไม่สมควรไม่สมควรเพราะการวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าคนเท่ากันก็วิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบไม่ไม่ไม่จนเกินไปจริงๆแล้วไม่ว่าใครก็สามารถที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เพราะเราไม่ได้อาฆาตมาตร้ายเป็นการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติดีก็ชมติก็ต้องว่านะฮะเป็นเรื่องปกติ จริงๆแล้วอยากให้ยกเลิกนะอยากให้จริงๆอยากให้ยกเลิกเพราะเราก็เรียกร้องกันมาตลอดเกือบสิบปีไม่อยากให้มี ครับผมฮะ
ทำไมถึงอยากให้ยกเลิกครับ
มันผมมองดูว่าแล้วช่องว่างในเรื่องของกฎหมายผมไม่รู้รายละเอียดลึกๆนะแต่ว่าเท่าที่พอทราบแบบคร่าวๆคือใครก็ได้ที่ที่เห็นว่า ไปวิพากษ์วิจารณ์สถาบัน ก็สามารถที่จะ ไปฟ้องร้องให้มาเอาผิดได้ ซึ่งผมว่ามันไม่แฟร์มันไม่แฟร์เพราะตัวตัวตัวคนที่เดือดร้อนเองเลย คือไม่ใช่คนที่ฟ้อง แต่เป็นสถาบันหรือตัวบุคคลในส่วนที่ถูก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 ดูหมิ่นเหยียดหยามหรืออะไรก็แล้ว แต่เขาเขาไม่เขาไม่มามามาสนใจเรื่องพวกนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามที่โหนสถาบันจนเกินไป ใช้ช่องว่างตรงนี้มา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  มากลั่นแกล้งหรือมาใช้ทางด้านกฎหมาย ซึ่งผมว่ามันไม่แฟร์และไม่ถูกต้องครับผม ฮะ ยินดี